ยกแก๊งลุยกินแหลกที่งานวัดภูเขาทองในงบ ห้าร้อย บาท มาดูกันว่าจะได้กินเยอะขนาดไหน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะคะ วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนตุกๆนะคะ และในวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปที่งานวัดภูเขาทองนั่นเองค่ะเย้ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยมีของกินอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้นะคะแจงตั้งงบไว้ห้าร้อยบาทดูซิว่าห้าร้อยบาทนั้น เราจะกินอะไรได้บ้างโอ้โห เดี๋ยวขอนั่งรถก่อนละกันนะคะ ทุกคนเพราะว่ารถติดมากไม่สามารถเอาที่จอดรถไปได้จริงๆนะคะ คือเอารถไปก็คือไม่มีที่จอดอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราจะไปสามล้อนะคะตุกๆเมืองไทยของเรานั่นเองค่ะ มาแล้ว ตอนนี้เราถึงที่งานวัดภูเขาทองแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นกัน แล้วไปดูกันนะคะว่าของขายมันจะเยอะขนาดไหน หิวแล้วอ่ะ โอเคค่ะทุกคนและร้านแรกที่เราจะกินนะคะ ในงบห้าร้อยบาทของเรานะคะ นั่นก็คือนี่เลย ไมโลภูเขาไฟค่ะ เปิดกันด้วยน้ำเลย มาแล้วไมโลภูเขาไฟนะคะ แก้วแรกของเราในราคาหกสิบบาทจากห้าร้อยเหลือสี่ร้อยสี่สิบ อร่อยอ่ะ เหมือนไมโลหน้าโรงเรียนเลยทุกคน ไปรู้กันต่อ และร้านที่เราเจออีกร้านนึงนะคะ ก็คือร้านไข่ปลาหมึกทอดนั่นเองค่ะน่ากินมากเลยดูดิพี่เขาผัดแบบหอมมาก นี่เลยนะคะเขาผัดในกระทะใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วน้ำจิ้มดูสิน้ำจิ้มสีน้ำจิ้มแซ่บเวอร์ขอบคุณค่ะ อันนี้ที่แจงซื้อมานะคะคือห้าสิบบาท เดี๋ยวเราจะมาชิมกันแบบหน้าร้านเลยนะคะดูสีน้ำจิ้มดิสีน้ำจิ้มเขาแซ่บมากอ่ะทุกคนพริกกระเทียมเครื่องแบบว่าหนักแน่นมากนะคะแต่หนักจะเต็มจริง แล้วดูไข่หมึกเด้งๆเลยอ่ะ ว้าวอ่ะอามให้ลองชิมให้ลองชิม อาม เป็นไงแซ่บไหม ตาแดงแล้ว ไข่หมึกเด้งๆชิ้นใหญ่ด้วยนะทุกคน
มันไม่คาว
เพราะมันสด
อืม
อร่อย อร่อยมาก อยากกินอีกอ่ะ วันนี้ที่เรามานะคะงานวัดภูเขาทองก็พูดตรงๆว่าคนเยอะมาก อันนี้แจงอะเดินมาทั่วแล้วนะคะ แต่ว่ากินไปแค่สองร้านเองเดี๋ยวเราจะหาของกินที่มันจริงจังกินหน่อยปะ กินอะไรนี่อ่ะแต่อยากกินขนมอ่ะอยากกินขนมเบื้องกินขนมเบื้องดีกว่า ขนมเบื้องร้านนี้นะคะชื่อว่าขนมเบื้องแม่ แม่ทิพย์ คนเยอะมากทุกคนดูดิร้านขนมเบื้องอะไรคนเยอะขนาดเนี้ย ไปดูดีกว่าว่าเขาแบบทำยังไง แล้วคือขายถูกมากชิ้นละหนึ่งบาท คือร้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับมินิขนมเบื้องนะคะ คือตัวเขาเนี่ยมันจะเล็กมากๆ แล้วเขาขายแค่ชิ้นละหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ พอเหมาะพอดีกับกระเพาะของเราในวันนี้ เพราะว่าเราต้องกินหลายร้านนะคะทุกคน อุ้ยร้อนมากแล้วเราก็ได้แล้วนะคะขนมเบื้องนี่ ว้าย ติดกันเป็นแพรแบบนี้เลยนะคะอันนี้ตัวละบาทเองอ่ะ หืม ขนมเบื้องอร่อยอ่ะแต่รู้สึกว่าพอมันเป็นตัวเล็กอ่ะมันพอดีปอกพอดีคำดีนะคะมันไม่ใหญ่เกินไปแล้วมันไม่ได้แบบเลอะมือด้วยอ่ะ อร่อย ขนมเบื้องเขามีความหอมแต่ไม่แน่ใจว่ากลิ่นอะไรแต่หอมมากลองมากินกันดูนะคะร้านนี้ขนมเบื้องแม่ทิพย์อร่อยมากเลยตัวละบาทเอง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านจ้อปูนะคะคือจ้อปูเขาอันใหญ่มากทุกคนลูกละสามสิบห้าบาทนะคะแล้วเขาก็ขายเป็นเออสามลูกร้อยเดี๋ยวเราซื้อแบบสามลูกเลยอันนี้คือไม่ซื้อไม่ได้จริงๆนะคะทอดแบบร้อนๆเลยอะน่ากินมาก น่ากิน เอาสามลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะจ้อปูสามลูกร้อยเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าไปหาเพื่อนๆก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อนๆนั่งรอที่โต๊ะแล้วอันนี้น่าจะยืนกินไม่ได้ปะ
อะไรอ่ะ
จ้อปูลูกใหญ่ปะฮึบฮึบ
อุ้ยคนน่ากินอ่ะโอ้โห
ลูกละสามสิบห้าสามลูกร้อยน่ากินปะเดี๋ยวเรามาแหวกดูไส้ข้างในกันนะคะว่าไส้ข้างในจะน่ากินขนาดไหนนี่
โอ้โหปูแบบทะลักออกมาโอ
ฮึบ นี่อันนี้ไส้ข้างในของเขานะคะ
้ คือเขาจะไม่ได้แบบว่าเป็นปูแบบเป็นก้อนๆเยอะๆแต่เหมือนเขามีการบดมาแล้วเนาะ
ใช่
อืม
แล้วเพิ่งทอดใหม่ๆเลยร้อนๆ อ้าม
ทำจริง ไม่ต่อ
เป็นไง
อืม
อร่อยปะ
รสชาติมันเหมือน หอยจ้อ
เออเออคือจอโอ
แต่ว่ามันเหมือนหอยจ้อแบบเนื้อแบบลูกชิ้นอะ
โอ้เหมือนลูกชิ้น
อืม ใครเคยไปงานวัดที่แบบว่าลูกชิ้นก้อนกลมๆใหญ่ๆอ่ะมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าเนี้ยเขาจะเหมือนแบบ
มีปู
มี texture ปูด้วยแทรกๆแต่ตรงกรอบๆด้านนอกอะกรอบดีอร่อยนะ วิรสชาติดีนะ
อืม
คนต่อคิวเยอะด้วยนะร้านเนี้ย
ร้อนด้วย
อืม
ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือร้านหมูกระทะถ้วยนั่นเองค่ะไม่รู้ว่าแบบ
เออไม่เคยเห็นอ่ะ
โอ้ เนี่ย
เขามีทั้งหมูกระทะสุกี้แห้งสุกี้น้ำนะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า
เออ นี่ไงนี่ไงเขาจะผัดแบบอย่างนี้ให้เรา
นี่ เอาหมูกระทะถ้วยค่ะเอาถ้วยหนึ่ง
นี่เหมือนเราไปกินร้านหมูกระทะเลยเนาะ
ใช่
คือเป็น feel feel แบบว่าเขาย่างมาให้แล้วราดน้ำจิ้มกินได้เลยมีผักต้มด้วย
ก็คือครบเครื่องในถ้วยเดียว
เลิศ
อ่าได้แล้วหมูกระทะถ้วยเดี๋ยวเราจะกินกันเลยดีกว่าไม่ร้อนโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้ถือให้ถือให้เลย
ร้อนมาก มาลุย
โป๊ะ อู้
งบหกสิบบาทแต่ว่าถ้วยเดียวอิ่ม
อิ่มเลย
เขาให้เยอะมากเลยนะให้หมูเยอะมากนะคะ
ได้คุณค่าทางโภชนาการ
แล้วน้ำจิ้มแบบฉ่ำ
อ๋อคือมาถึงปุ๊บกินปุ๊บกลับบ้านเลยนะอิ่มเลย
ๆอ่ะอ้ามเป็นไง อร่อยปะ
เหมือนเวลาเราย่างหมูกระทะ
อ่า ก็คืออันนี้สามารถกินได้เลยนะคะไม่ต้องเสียเวลาย่างเองหน้าไม่มันด้วย
ไม่ต้องเสียเวลากลัวไหม้นะคะเพราะไม่ไหม้แน่นอน
อืม
น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยมาก
น้ำจิ้มแซ่บมาก
น้ำไม่ผักด้วย
แล้วเขาย่างแบบย่างแบบกรอบๆนิดนึงอ่ะ
อืม
ที่ขอบๆกรอบๆอ่ะ อืมอร่อย
คุ้มมากหกสิบบาทเลยอ่ะ
เอ๊ะแม่อยากกินนะสิ
อยากอยู่นะ
ดู
ไปรู้อะไร
อุ๊ย
ขอชิ้นหนึ่งขอชิ้นหนึ่ง อุ้ยชิ้นหนึ่งมันใหญ่อ่ะอุ้ย
เฮ้ยมันมันเหมือนมันโยงมันโยงหลายชิ้นในในเวลาเดียวกัน
ชิ้นหนึ่งมันใหญ่อ่ะ
อืม อืม
อร่อยเนาะ
ได้เลย
อร่อยเลยครับ
อร่อยครับ
เป็นไง
ได้ครับ โหแซ่บมาก
หกสิบบาทคุ้มกินกับเพื่อนได้ไม่ต้องไปกินร้านหมูกระทะแบบว่าบุฟเฟ่ สะดวก
อันนี้นะคะเป็นยำหอยนางรมนะทุกคนดูดิน่ากินมากเขาให้เครื่องแน่นมากนะคะแล้วก็หอยหลายตัวมากๆเลยแล้วก็มีอันนี้คืออะไรนะหอมเจียวใช่ไหมเออใช่หอมเจียวนะคะแล้วก็มีกระถินให้ด้วย คือรสชาติดีมากนะคะและอันนี้ไม่เสียตังค์นะคะไม่เสียงบเพราะว่าเพื่อนถ่ายคลิปแล้วเราก็เลยกินฟรีนะคะเนี่ย
หอยนางรมศูนย์บาท
เย้ อร่อยด้วยนะแซ่บเวอร์
เอออร่อย
อ้าว
หอยนางรมเขาแบบเด้งเด้งกรุบกรุบ
อร่อยอร่อยจริงเมื่อกี้กินแล้วกินแล้วอร่อยจริง
นี่ครับนี่ครับเด้งมาก
อืมอันนี้อร่อยมาก กูด คือแจงอะค่อนข้างร้อนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมาเดินงานวันมันก็ร้อนอะเนาะแล้วหาอะไรเย็นๆกินกันก่อนดีกว่านะคะเป็นงานขัด feel นิดนึง
เฉาก๊วยแท้เฉาก๊วยชา
เอาสตรอเบอรี่ค่ะ
เฉาก๊วย
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต
นะครับ
น่ากินมากเลย
นะครับตราเพชร ให้ดูตราเพชรที่ถุงนะครับ
นี่นะคะพี่เขาก็จะใส่โยเกิร์ตเข้าไปก่อนแบบนี้แล้วก็นี่ตักสตรอเบอรี่นะคะเนื้อเนียนๆใส่แก้วลงไป ป๊าบ ให้เยอะนะเนี่ย แก้วละสี่สิบบาทเองนะคะทุกคนคุ้มมากเป็นอะไรที่ดีดูดิแล้วดูสีดิอุ้ย
เป็น
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะราดด้วยโยเกิร์ตไปอีกทอดหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการปิดจบได้อย่างสวยงามอันนี้ก็คือแบบโอ้โหแก้วแบบล้นๆพูนๆเลย
ต้นเฉาก๊วยให้ท่าน
สี่สิบบาทเองอะถูกมาก
นะครับเนื้อจะ
มาแล้วจ้าสี่สิบบาทชิมก่อน
นะครับเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่ ผมอยากให้ท่านลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
สดชื่นมากทุกคน
ทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
มันหวานแล้วมันก็มีความเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานสดชื่นมากเลยอ่ะ
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดหรือที่ท่านเคยกิน
มีแรงแล้วไปกันต่อ
ที่
เราเจออีกร้านหนึ่งเราทานน่ากินมาก เพราะว่าเป็นทอดมันปลาหมึ
ทอดมันปลาหมึ
กนี่เลย
ก ว้า
เอาชุดหนึ่งค่ะ
ว
น่ากินไหม
อุ้ยน่ากินมากคือปลาหมึกแบบแหลมออกมาจากทอดมันเลย
ใช่ปลาหมึกชิ้นใหญ่มากดูดิ
หื
อุ้ย
ม
พี่เขาบอกอร่อยชัวร์ด้วย
Jubjang เหลืองบเท่าไหร่เนี่ย
เออเหลือร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอันนี้ห้าสิบบาทก็จะเหลือเก้าสิบ
ใช่แล้ว
ครับผม
เอาปลากายกับปลาหมึกร้อยหนึ่ง
เย
ขอบ้คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราลองชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มดีกว่า แล้วเขาทอดแบบร้อนๆเลย อ่ะ
อะไรร้อนๆให้กินก่อนอยู่ได้เลยเหมือนเป็นการประเดิม
เอาแล้ว อืมเป็นไง
อืมกรุบ
ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก
โอ้ยถ้ามัน ถ้ามันทำถึงมาก
นี่เดี๋ยวเอาปลาหมึกให้ดู อืม ดู
อืมต้นทอดมันอร่อยอ่ะ
รสชาติเข้มข้น
เข้มข้น
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ผ่านแล้วเหรอ
อ่า
คือถ้าไม่ได้น้ำจิ้มหนักมันจะเป็น feel แบบ original
อืม
แต่ถ้าได้ได้ feel น้ำจิ้มอ่ะมันจะมีความแบบ เปรี้ยวหวาน
อืม
อืม แต่รู้สึกว่าไม่จิ้มอร่อยนะ
อร่อยมาก
ไม่ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
อืม
เฮ้ย work ว่ะ
เนาะ
นี่ดูปลาหมึกดู
เฮ้ย work ว่ะ
มันเหมือนห่อหมกอ่ะ
ปลาหมึก
โอ้โห
work work work
work ทอดมันปลาหมึกถือว่าสุดยอดครับ
เหลือเก้าสิบบาท อ้าว
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนแบบ corn dog อะแต่เป็นแบบคลุกมาม่าอันเนี้ย
อ๋อเส้นมาม่ามาคลุก
ใช่ แล้วก็โดนัทกุ้งค่ะ อันหนึ่ง
ว้าว
เท่าไหร่คะทั้งหมด
แปลกมากครับ ร้อยยี่สิบเก้าเกินงบ
ขอตั้งหน่อยดิ เกินงบมานิดเดียว
หอยนางรมก็ฟรี เกินงบอีกเนาะยืมเงินอีก
ไม่ยืม อันนี้ขอ บ้านเลย
ร้านเลยค่ะ อ่า Jubjang สิบบาท ที่ได้แล้วมันสิบบาท
ร้อยยี่สิบเก้า มาค่ะทุกคนอันนี้เป็นโดนัทกุ้งนะคะ ซึ่งเอ่อทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเกินงบไปประมาณ สามสิบเก้าบาท แต่ว่าพี่แป้งจ่ายให้นะคะ เท่ากับไม่เกินงบ นี่โดนัทกุ้งก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ โดนัทกุ้งรู้สึกว่าจะชิ้นละยี่สิบนะคะทุกคน อืม เฮ้ยหอมมาก อื อร่อย
ไม่ไหวแล้ว
อร่อยอร่อย อืมเป็นชีสด้วยอ่ะพี่กินนะ
อะไรอะอะไรอะ
กุ้งชีส
โอ้แล้วกัดไม่โดนกุ้งเลยผมอ่ะ
โอ้โห
โดนแต่ชีส
โอ้ โห
นี่ชิ้นใหญ่แบบพิเศษ
อันนี้ให้ใครกินบ้างครับเนี่ย โอ้โหใหญ่มาก
ขอขอลองชิมก่อนขอลองชิมก่อน
เฮ้ย กัดด้านข้าง กัดด้านข้างก็ได้ สงสารเหล็กดัด เป็นไงเจอยัง
เจอไส้กรอกไหม
ยังไม่เจอ
จอจากเส้นมาม่า
ต้องเข้าไปอีก ไม่เอาแล้วอิ่ม
อ่ะ
จานหน่อย
เอาไม่มีไส้กรอกเป็นชีส
ข้างในเป็นชีสหมดเลย
เอาเหรอ
คอนด็อกชีส หืมแต่ฟองเขาอร่อยนะ ดีมาก ตอนนี้ถือว่าดีนะคะก็แปลว่านะคะคราวนี้กับการกินในงบห้าร้อยบาทที่วัดภูเขาทองนะคะก็คงต้องหมดแค่นี้นะคะเพราะว่าเกินงบแล้วนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Jubjang ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราทำคลิปใหม่ๆหรือว่ามีไลฟ์ครั้งหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยังอิ่มเลย
กดซับสองที
ทีเดียวพอเอาอย่างนี้
ไม่เอา
อิ่มแล้ว
ทุกคนคะหลังจากที่ตากล้องเรากินไปตอนนี้เราเจอไส้กรอกแล้วนะคะครึ่งไม้ นี่ใครบอกไม่มีไส้กรอกพี่โม่มั่ว
อ้าว
เขามีไส้กรอกให้นี่ดู
เพิ่งเจอเหรอโอเค
เดี๋ยวก่อนนะมีไส้กรอกให้กินไปครึ่งไม้แล้วอ่ะ
ไม่เขาเน้นชีสไงชีสเขาให้เยอะไง
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าชีสพันไส้กรอกนี่คือชีสครึ่งหนึ่งไส้กรอกครึ่งหนึ่ง
เออ บ๊ายบายให้ตากล้องกินต่ออ่า